ซากุระเดนมาร์กค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เก็บภาพบรรยากาศดอกไม้ข้างทาง และดอกไม้ในสวนมาให้ชมกันนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ไม่อยากดูคนเดียว ต้องอัปเดตถ่ายมาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ดูด้วยค่ะ ช่วงนี้ก็เป็น ฤดูกาลของ ดอกไม้ที่เดนมาร์กนะคะ กำลังขึ้นสวยงามมากค่ะ จะมีหลากหลายชนิด อันนี้ก็เป็นซากุระเดนมาร์กนะคะ กำลังสวยงามเลยค่ะบรรยากาศข้างทางก็จะได้ยินเสียงรถหน่อยนะคะเพื่อนๆ มีเสียงรถวิ่งอะไรวิ่งเนี่ยค่ะ ก็รบกวนนิดนึง รบกวนเสียงรถรบกวนนิดนึงนะคะ ขออภัยค่ะ ขออภัยด้วยนะคะดอกนี้ก็อยู่ในสวนนะคะ กำลังบานค่ะ ดอกนี้กลิ่นเขาจะหอมมากนะคะ แต่ล้อมน่ะเป็นคนที่ว่าแพ้เกสรดอกไม้ แพ้ดอกไม้มากๆค่ะ อ่า ก็เห็นสวยดีก็เดินเข้าไปถ่ายมาให้ชมแป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียวนี้น้ำหูน้ำตาคันตาเลยค่ะ เพราะว่าดอกนี้นะก็จะแพ้มากเลยค่ะ ไม่ ไม่ถูกกับดอกนี้ แต่ก็อยากให้ได้ชมกันเนาะ สวยมากค่ะ สวยจริงๆ แต่ก็หอมมากนะคะ หอม หอมไกลด้วยค่ะ อยู่ไกลแค่ไหนก็ได้กลิ่นนะคะนี่ก็อยู่ในสวนค่ะ ดอกเขาสีม่วงคล้ายๆกระดิ่งนะคะ อันนี้ก็สีขาวบริสุทธิ์อยู่ในสวนค่ะ อันนี้สวนปลูกเองกับมือเลยนะคะเนี่ย เขาจะขึ้นมาเองทุกปีค่ะ พอหิมะลงเขาก็จะหลับ พอหิมะหายไปก็จะขึ้นมาก็ดอก แต่ดอกเขาไม่ทนหรอกค่ะ ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะหมดแล้วค่ะ แล้วก็จะมีหลายๆหลากสี ขึ้นมาอีกค่ะ จะมีเยอะเลยค่ะดอกไม้ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้า จะถ่ายมาให้ดูนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่แวะมาชมดอกไม้ เดี๋ยวคลิปหน้า จะนำเสนอดอกสวยๆแปลกๆมาให้ชมกันค่ะ ตอนนี้ก็เขายังไม่ได้ยังไม่บานนะคะ ยังเป็นตูมๆอยู่ ก็เลยไม่ไม่ได้ถ่าย อันนี้ก็ดอกนี้ก็จะขึ้นมาเองทุกปีค่ะ เป็นดอกสีม่วง เขาชื่อว่าอย่าลืมฉัน อันนี้ล้อมจะถอนออกทุกปีเลยนะคะ แต่ดอกเขาสวยมากนะคะ ถอนออกทุกปีก็ขึ้นมาทุกปีค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย